ซันนี่ตอบคอมเมนต์โคตรกวนแจ็คแฟนฉันโดนด้วย ขำลั่นทั้งไอจี เป็นเพื่อนสนิทสุดซี้ในวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับซันนี่ สุวรรณเมธานนท์และแจ็คเฉลิมพล หรือแจ็คแฟนฉันแม้ทั้งคู่จะมีอายุต่างกันแต่เมื่อเข้าคู่กันแล้วความฮาบังเกิดแน่นอนค่ะ อย่างล่าสุดในอินสตาแกรมของซันนี่เจ้าตัวได้โพสต์ภาพของตนเองในลุคสุดเท่เสื้อหนังกางเกงสีดำโดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า ขออนุญาตลงรูปนะครับ พอดีห้องมันมีลายมุม รบกวนหน่อยนะครับ หลังจากนั้นหนุ่มแจ็คแฟนฉันได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า CF เสื้อครับ และซันนี่ก็ได้ตอบกลับว่า ขออนุญาต CC และบล็อกนะครับ และมีแฟนคลับรายงานหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่ากองโจรเคยบุกบ้านเหรอคะผนังพรุนเชียว ซึ่งซันนี่ก็ได้ตอบกลับไปแบบกวนๆว่าไม่ใช่ครับ ตอนแรกมันมีความนี้บนกำแพงเขียนคำว่ารักใส่ใจของฉันแต่วันนั้นของเธอ ต้องการลบมันออกจากหัวใจจากนั้นฉันลบไปไม่มีวันจางหาย ไปคำว่ารักคำนั้นฝังลึกลงไปนี่มันหัวใจไม่ใช่กระดาษ
ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ .com